ล้านนานะเก็บกวาดวันนี้เก็บกวาด อาบน้ำเอาที่หลักที่นอนออกตากแล้วก็หมดทุกอย่างนะต้องจัดการในบ้านทุกอย่างหมดทุกอย่างเลย โอเคนะคะขอบคุณมากค่ะแล้วก็จะไม่มีเวลาไปหาพี่เพื่อนก็กราบขอโทษขออภัยแต่ก็ไปอยู่นะคะไปช้านิดนึงนะคะพี่จงค่ะสวัสดีค่ะน้องสาววีโอขอบใจมากค่ะ วีโอมาส่งล่างสวมล่างเลยนะขอบใจมากค่ะลูกมาอุ้ยไม่ต้องเรียกมาก่อนนะเนอะนะสวัสดีค่ะมาก่อน วีโออีกเนาะ แข่งคำลาขอบใจหลายเด้อน้องสาวจ้า บัวก็ไม่ได้ไปหาเลยเนาะช่วงนี้นะพี่เพียรเนี่ยแม่ดูขอบคุณค่ะแม่ดุษณีสปาชาแนลน้องเพิ่งมานานเลยเหรอขอบใจมากนะจ้าน้องสาวจ้า ขอบใจขอบใจ ขอบใจมากๆขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งคนเดินทางก็มาขอบคุณค่ะเริ่ม52ขอบคุณค่ะแอดคนเดินทาง ขอบคุณนะคะขอบคุณมากมายเลยอีก3 นาทีลงแล้วนะคะ ขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งพี่บรรจงแฟมิลี่ขอบคุณมากค่ะพี่บรรจงค่ะ มีไหนเนาะลูกบ่าวเกียร์ลูกบ่าวเกียร์ยังอยู่ไหมเอาบ้านหลังนี้เห็นไหม เห็นนะ บ้านหลังนี้ย้อนดูมีแพงคำลาบไม่ดูเอาไม่เห็นละ เห็นบ่เห็นบ่ ออกแล้วค่ะแม่จ้าน้อง แม่รู้แล้วแหละโอเคไปขึ้นไลฟ์หรือว่าไปเตรียมตัวไปทำงานทำงานอยู่ไหมวันนี้วันที่13เขาหยุดหรือยัง ทุกคนค่ะสวัสดีช่วงสงกรานต์เด้อขอให้ทุกท่านทุกคนมีแต่ความสุขสนุกสนานไปกับ สุขวันสงกรานต์เนาะพบญาติมิตรพี่น้องนะแต่บ้านนี้ เขาน่าจะมาหลังสงกรานต์กันแหละเนาะติดงานกันหมดอะนะเพราะว่า อีกคนหนึ่งนู่นคอนโดล้าวค่ะประเมินอยู่ค่ะ อีกกลุ่มหนึ่งก็นู่นงานส่งไม่ทันค่ะ ตอนแรกมาจะมา4 5 6เนาะแต่ตอนเนี้ยเลื่อนไปหลังสงกรานต์ก็ไม่เป็นไรเนาะ เราเคยอยู่อย่างนี้ก็อยู่อย่างเงี้ยหลังสงกรานต์อาจจะมาเจอกันเนาะประมาณนี้ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกอีก1 นาทีนับถอยหลังนะคะขออนุญาตลงไลค์นะคะพี่จงขาขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งขอบพระคุณเป็นอย่างมากนะคะสุขสวัสดีและโชคดีวันสงกรานต์กันทุกท่านทุกคนขอให้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ ทุกหลักตารางกิโลเมตรเดินทางไปไหนก็ขอให้พบแต่กัลยาณมิตรที่ดีนะคะมีเงินมีทองนะร่ำรวยเป็นเศรษฐีกันนะคะขอบคุณค่ะอยู่ด้วยกัน800 ล้านดวงตา57 ล้าน love love ขอบคุณค่ะมีใครอยู่มั่งเนาะโบกมือด้วยนะคะ ขออนุญาตไปก่อนนะคะนู่นมาหัวเราะกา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 ก จ้าลูกจ้าออกจ้า กากากากเด้ออือฮะอือฮะ เปลี่ยนบ่อยจังชื่อเนี่ย แหมไม่ได้ไปทะเบียนราษฎร์ใช่ไหมเปลี่ยนเอาเปลี่ยนเอาอันนี้แหละห้ามเปลี่ยนแล้วทีนี้ เหนื่อยนะ โผล่บ้านนู้นโผล่บ้านนี้นะ โอเค นี่แหละหันเห็นไหม ฮะ อ้าวบ้านนี้บ้านใหม่อ่ะ300กว่าอีกอ่ะ306อีกอ่ะ มาอีกแล้วอ่ะ พ่อมหาเสน่ห์เอารูปนี้เหรอ อ๋อ เข้าใจละ รูปนี้เอาไว้ทำมาหากินใช่ไหม <laughs> ใช่ปะโอ้ย โอเค แม่พูดยาวไปละ โอเคนะ ขออนุญาตลงไลฟ์เด้อ จะไปหาใครไม่มีใครมา เอ้ย ไม่ได้ไปหาใครหลายวันละเนาะ โอเคละใครติดธุระก็ไม่เป็นไรเด้อ แต่ตอนบ่ายปล่อยพรีเมียร์นะ57ขอบ58แล้วขอบใจมากเด้อ เอามาอีกอันนึงดิ จะได้เลิกงามยามดี เอามาอีกร่างหนึ่ง <laughs> น้องม่อนยายโสมก็มาขอบคุณมากมากขอบคุณทุกกำลังใจมากๆค่ะ แล้วมาอีกอันหนึ่ง58ไม่สวยแล้ว เอา59ผู้ใดลืมกดไอ้ อีกร่างหนึ่งให้หรือยังเนาะเดี๋ยวเด้อ โอ้ยแบตเตอรี่ก็จะหมดต้องวี่ทั้งวันทั้งคืนอ่ะนะ ขอบใจขอบใจเด้อขอบคุณขอบใจทุกกำลังใจ57 58 59 โอเค ขอบคุณขอบคุณ ขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนเด้อโชคดีนะทุกท่านทุกคน บุญรักษาพระคุ้มครองเด้อ ขอบคุณค่ะ วันนี้วันอาทิตย์น่าจะตลาดน่าจะเข้าอยู่นะเออฮะ เดี๋ยวพาไปเดินตลาดแป๊บๆ